วิธีแรกที่จะทำให้หนูอะเกิดพลังทวีอย่างมหาศาล เวลาที่หนูจะไปลงมือทำอะไร หนูจะต้องรอจังหวะหรือหาจังหวะ หรือดูจังหวะ หนึ่งในกฎสำคัญคือกฎแห่งจังหวะหรือ law of rhythm คนรวยทุกคนเป็นคนขยัน แต่คนขยันทุกคนไม่ได้รวย เพราะคนที่เขารวยจากความขยันนั่นน่ะ เขาลงมือทำผ่าน passion คือใจเขามีกำลัง กำลังจิตอิทธิฤทธิ์แห่งใจ ถ้าพูดภาษาบ้านนะ ตอนจิตมีอิทธิฤทธิ์เนี่ย ตอนใจมีกำลังอ่ะ มันคือใจมันจะเอา เวลาที่จิตมีกำลังเนี่ย มันคือพลังฟรีจากจักรวาล เคยเป็นไหมล่ะ อาการแบบ ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ เนี่ยเขาเรียกว่า จังหวะที่ใจมันจะเอาจิตมันจะเอา สิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องเข้าใจคือ ถ้าจิตไม่มีกำลังอ่ะ ใจไม่มีกำลังอ่ะ ไม่ต้องทำ เพราะต่อให้หนูทำมันก็ไม่ออกมาดึงดูดใคร ต่อให้หนูทำแบบ ขยันขนาดก็ไม่ดึงดูด หนูจะเคยเห็นนี่คนที่ทำแบบมาเนิ่นนานเลย แต่ไม่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ในชีวิตของเขาเลยอะ ไม่เห็นเขาดึงดูดอะไรแหละ ลูกงงไหมทำไมเขาไม่ร่ำรวยทำไมเขาไม่ดึงดูด ถ้าเขาอนุญาตให้ตัวเองเรียนวิชากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสักนิดหนึ่ง ก่อนการลงมือทำมันคือการตั้งจิตส่งพลัง แต่ก่อนจะมาตั้งจิตส่งพลัง มันมาจากอำนาจแห่งจิตฤทธิ์แห่งใจ ที่จังหวะนั้นมันอยากทำเต็มกำลังเต็มที่ ดังนั้น ถ้าหนูอยากจะสำเร็จในเนื้องานไหนของหนูก็ตามแล้วแต่ที่หนูทำ หนูมีหน้าที่ในการสร้างแรงบันดาลใจก่อนจะลงมือทำ ไม่งั้นการลงมือทำของหนูจะกลายเป็นคนที่ทำไปอย่างนั้นแหละ